นี่คือการประชันศึกอีกครั้ง ระหว่างพี่อ้ำพัชราภาและป้าจิตจากร้านกับข้าวกับปู
มาร้อยห้าสิบร้านค้า
เพราะคนดังไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น จากรอบที่แล้วป้าจิตเอาห่อหมกปูหน้าล้นไปแข่งกับพี่อ้ำพัชราภา และทำให้พวกเราพ่ายแพ้ไม่เป็นท่าเพราะขายไม่ทัน รอบนี้ป้าจิตจะประกาศศึกกับพี่อ้ำใหม่อีกครั้งที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนอกจากเมนูจ้อปูไส้ทะลักห่อหมกปูหน้าล้น เพื่อชาวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตรอบนี้ยังไงก็ไม่ยอม แกงัดเมนูใหม่น้ำพริกผัดมันปูป้าจิตบอกว่ารอบที่แล้วขายไม่ทัน รอบนี้ก็แจกฟรีไปเลย
แล้วมันจะกรอบ
ทุกเมนูในร้านกับข้าวกับปูแกตั้งใจทำออกมาจากใจ
มันปูค่ะ จะเอามันปูลงไปผัดนะคะ
ป้าจิตเชื่อเสมอว่าการให้ลูกค้าก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วัตถุดิบทุกอย่างที่อยู่ในร้านกับข้าวกับปูต้องผ่านมือป้าจิตทั้งหมดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตรอบนี้พวกเราอยู่หน้า
ชาว
เอ็ม เค
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเจอกัน
รอบนี้พวกเราสัญญาว่าจะเอาของไปให้เพียงพอกับทุกคน ทุกเมนูจะถูกผลิตใหม่ๆและส่งไปให้ชาวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตทุกวันกังวลว่าชาวรังสิตจะมีใครรู้จักพวกเรากับข้าวกับปูไหมและรอบนี้ถ้าพวกเราเอาของไปเยอะจะต้องขนของกลับบ้านหรือเปล่า
ป้าจิตกังวล
เพราะของสดถ้าไม่หมดก็ต้องทิ้ง ชาวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตถ้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ตามพวกเรากับข้าวกับปูด้วยนะคะ
ฝากเมตตา
ร้านพวกเราอยู่หน้าเวทีตรง เอ็ม เค เลยค่ะ
คิดว่าหมดเลยนะคะสิบถุง ห่อหมกหมดเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ
ใครหาไม่เจอทักมาถามได้ตลอดเลยค่ะ ไม่อยากขนของกลับบ้านเลย
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห้าถึงสิบหก ธันวาคมนี้ เจอกับพวกเราได้ยาวๆนะคะ สิบสอง วันเต็มๆเลยนะคะ